โลกยานยนต์ถูกสั่นสะเทือนอีกครั้งเมื่อจีนเริ่มเตรียมการตอบโต้ยักษ์ใหญ่แห่งสหภาพยุโรปมาตรการที่ออกมานั้นไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันอาจเป็นก้าวใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อทั้งอุตสาหกรรม จากข่าวล่าสุดที่เผยแพร่บนเว็บไซต์กระทรวงพาณิชย์กรมการคลังกระทรวงพาณิชย์จัดประชุม เมื่อวันที่ 23 สิงหาคม เพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ จากภาคอุตสาหกรรม นักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญ เรื่องการปรับขึ้นภาษีนำเข้ายานยนต์เชื้อเพลิงขนาดใหญ่ การประชุมครั้งนี้ยังได้เชิญตัวแทนจากองค์กรอุตสาหกรรมบริษัทรถยนต์ และสถาบันวิจัยให้เข้าร่วมการอภิปรายอีกด้วย ยานยนต์เชื้อเพลิงขนาดใหญ่จากยุโรปครองตลาดจีนมานานนับทศวรรษ แต่ตอนนี้จีนกำลังวางแผนเพิ่มภาษีนั่นหมายถึงอะไร การยกระดับการต่อสู้ทางการค้าอาจเปลี่ยนโฉมหน้าตลาดยานยนต์ทั่วโลกไปอย่างถาวร เราจะพาคุณไปสำรวจว่าเหตุการณ์นี้จะส่งผลอย่างไรกับรถยนต์ยุโรปที่เคยเป็นที่นิยมในตลาดจีน รวมถึงอนาคตของยานยนต์ในประเทศที่ต้องเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจ ด้วยการเพิ่มภาษีสูงขึ้นจาก 12% ถึง 40% รถยนต์ที่มีความจุขนาดใหญ่ตั้งแต่ 2.5 ลิตรขึ้นไป อาจต้องเผชิญกับแรงกดดันทางเศรษฐกิจอย่างหนัก แต่จีนไม่ได้แค่พุ่งเป้าไปที่ตลาดยานยนต์ จากยานยนต์ สู่สินค้าเกษตรและสินค้าฟุ่มเฟือย ทั้งหมดนี้อาจกลายเป็นสนามรบในสงครามการค้า ซึ่งทำให้สหภาพยุโรปต้องคิดหนักว่ายุทธศาสตร์ที่ใช้ตอนนี้คือการเดินหมากที่ถูกต้องหรือไม่ ผลกระทบต่อผู้บริโภค 1. ราคาที่พุ่งสูงขึ้น รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนอาจมีราคาที่สูงขึ้นจนไม่คุ้มค่ากับการลงทุน 2. การแข่งขันที่รุนแรงขึ้น ผู้ผลิตรถยนต์ยุโรปอาจต้องเร่งนวัตกรรม เพื่อแข่งกับผู้ผลิตจากจีน 3. การเปลี่ยนแปลงของตลาด หากจีนเริ่มตั้งมาตรการตอบโต้โดยการเพิ่มภาษีกับรถยนต์ยุโรปที่นำเข้าไปขายในจีน นั่นอาจทำให้ตลาดในจีนเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การตัดสินใจของผู้นำในทั้งสองฝั่งจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของตลาดนี้ แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของรัฐบาลกับรัฐบาล แต่ยังส่งผลโดยตรงกับผู้บริโภค ที่ต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความเจ็บปวดจากการตอบโต้ของจีน อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องกลับมานั่งโต๊ะเจรจาอีกครั้ง เพื่อสร้างความเข้าใจและเดินหน้าต่อไปในเส้นทางที่มีแต่ประโยชน์ร่วมกัน แต่คำถามคือจีนและยุโรปจะสามารถหาจุดลงตัวในการเจรจาได้หรือไม่ หรือสงครามการค้านี้จะลากยาวไปจนไม่มีใครสามารถหาจุดยืนที่เหมาะสมได้อีกต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขับขี่ปลอดภัย มีวินัยจราจรกันนะครับ สวัสดีครับ